มามาดูแอร์ แขวนแขวนเอ๊ะ วงกลมวงกลม
สวิง
อ่ะใครถอดเซียนเซียนตัวเนี้ย ขอขอโชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่หน่อยไม่ได้แตกแล้ว
<laughs> อ้าวอะไรคาอยู่ล่ะ
นี่เจอทั้งอย่าง
อันนี้มันเป็นเขี้ยวล็อก
เหรอ
ฝาเฉยๆพี่
อืมอ่า
ฝาสไลด์เสียบเข้า
มันมันต้องเอามันต้องเอาตัวนี้ถอดมาดูเนาะมันต้องถึงจะเห็นเนาะ
เนี่ย ใช่ครับ
อืมกลม
ว่ามันมีอะไร
อืม
มีมอเตอร์ครับ
ก็ก็ก็น่าจะมีแหละเพราะว่า มันมีบานสวิงไหม
มันกลม
มันก็เอาตัวนั้นผลักออกไป
เออกลมก็ได้ตัดฝ้าง่ายอยู่นะ
โฟมพลาสติกด้วย
อืมนี่นะครับโอ้ซัมซุง
เวลาล้างล้างไงวะ เวลาล้างน้ำไง เวลาล้างล้างไง
อย่างนี้เลยรับรีโมทเหรอ
พัดลมออกมาล้าง อืมต้องถอดชุดนี้ก่อนแล้วเอาพัดลมออกมาล้าง แล้วกรอง ให้เรานะทำอ่ะ
อ่า
ทำไมมันกรอบจังเนาะ นี่ขนาดของใหม่นะเนี่ย
อ๋อ ป่าป่าศึกหนักศึกหนักไปหลายที่
ไม่พูดถึงถึงยังไงมันก็ไม่น่าจะแตกง่ายขนาดนี้
อ๋อ
ก็แล้ว
อ่า
หมุน
หมุนหมุนฝา
รถบรรทุกไงรถบรรทุกกระแทก
หมุนฝา
เวลาออกหมุนซ้ายเหรอ
อ่า
หมุนซ้ายตามหัวลูกศรนะ
อ่าออกหมุนซ้ายนะครับอ่าหมุนหมุน
เอาพี่ลองทำดูก็ได้ไหนนะ ลองทำ
พี่อะไรหมุนหน่อยผมถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
อ๋ออย่างนี้หมุนซ้าย
อ่า
ไม่ต้องทำไงก่อน
หมุนไปซ้าย หมุนซ้าย
หมุนออกซ้ายนะ
จับยังไงก็ได้ใช่ไหม
อ่าจับหมุนไปเงี้ย
อ่าจะหมุนเนาะ
หมุนอ่า
อ่าจะมีล็อกนี่นะครับ
นี่ไงตัวนี้เข้า
มีฟิลเตอร์
อ
เอือฟิลเตอร์
ม มีมีพัดลมอยู่ข้างใน
อืม อืมมีเกาะห้อยนะ
ขอให้
กันฝาหล่น
เออแล้วมันห้อยตรงไหนตรงนี้ <laughs> จริงๆมันต้องมีที่ห้อยเลย
มันมีแหละแต่มันคงขาดมันหลุดอ่ะ
อืม รีโมทอยู่นี่
เอาตอนเข้าอ่ะพี่ให้มันตรงล็อกนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋ออย่าเพิ่งเข้าอย่าไม่ไม่ไม่รื้อหมดเลยอ่ะ
โม่รื้อหมดแล้ว
<laughs>
มีใครจะรื้อไหมรื้อได้นะ มีเวลารื้อนะเอาไขควงมามีไขควงตรงล็อก ใส่แล้วขยับ หมุนฝา ใส่เข้าไปแล้ว
สองหน
ได้ไหม นี่มันเป็นร่องมัน
ห้าหน
เอาให้มันตรง
ซัมซุงนะครับ
สำหรับผู้ที่ ถอดประกอบอยู่สามารถพักเบรกได้นะครับนะฮะแล้วก็ขอเชิญชุดที่ไปพักเบรกเข้ามาถอดประกอบใหม่นะครับ
แต่ก็มีทางใส่อยู่
เออดูแต่คอยเย็นไม่ไม่ดูคอยร้อนเลย
ไม่มีโอเค
คอยร้อนครับ เออดูแต่คอยเย็น
กลับบ้าน
อ่ะอันนี้หนึ่งห้า
ไม่ล้างไม่ได้ ก็อยู่
หนึ่งห้าสามสอง
โอ้ยอยากให้โอเคก็แล้ว ต้องไปเอาไอ้นี่ล่ะ
เอาทางเข้าอีกวง
ร้อนเลยเหรอร้อนนี่เอ้าล้างแอร์ไม่ล้างไฟร้อนเหรอ
อืม
มันอยู่สูงอยู่สูง
ซัมซุง อินเวอร์เตอร์
แกะเอาให้หมดเลย นี่น็อตตัวแล้วก็น็อตรอบๆถอดได้หมดเลย ปกติถอดหน้าพัดลมก็พอแล้วแต่เรา แต่เราแกะดูไง แกะให้หมดเลย
ตัวนี้นะ
อะไรนะ โดนได้หมดเลยแต่ว่าตอนโดนน้ำได้หมดแต่ต้องเป่าให้แห้ง แห้งเสร็จแล้วก็ถึงจะเปิด ใช่ไม่ต้องครอบมอเตอร์ไซค์แล้วมันตากฝนทำไงอ่ะ ตากฝนไม่พังเหรอ ได้หมดยัง
ดึงขึ้นดึงขึ้นหน่อย
ไอ้นี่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 มันยึดไอ้นี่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 ตัวนี้ถอดออกยัง ตัวเนี้ยตัวนี้มันยาวกว่าเพื่อนนะ
ยึดโครงหน่อย
ตัวนี้มันจะยาวกว่าเพื่อน
ที่แกะแกะนี่นะฝาจะจะดู terminal ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยกขึ้นหน่อย
ถอดหมดแล้วเดี๋ยวอ้ามาก่อนอ้ามาก่อนติดเข่า
อันนั้นไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหรอกติดเข่า
ครับ
จะดู
ไอตัวที่ผมถอดแม่งสับสับเข้านี่เลยจับเข้าโค้งนี่เลยจับเข้าคอม แล้วมันยกออกไม่ได้ไง
อ๋อด้านล่างนะครับ สาย ปั๊บปั๊บ
ไม่
กิ้งเลย
กิ้ง
หนัก
ได้ครับ ลองเลยครับได้หมดเลยลองเลยลองเลยประกอบได้ด้วยนะไป
มีคน อ๋อนี่
ไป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 อะไรกินกันเลย
เสียบปลั๊ก อืมสัญญาณ สี่เส้นเส้นเส้นเล็กก็พอนะ แอล เอ็น
นี่สายรีโมทเหรอ F F สอง
ใช่
อ๋อนี่ line main
F หนึ่ง F สอง
จะดูว่ามันกันน้ำยังไงเพราะ
กันน้ำเขาบอกแล้วว่ากันยังไง
กันยังไง
เข้าใจ
ไอเนี่ยข้างล่างมันเป็นซิงค์ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถอดอะไรเลย
ก็ สองร้อย เค
พวกฉลับขึ้นข้างบนเรียบร้อยนะ
เป็นซิงค์
ครับ ขอถามอันนี้หน่อย กรณีงานคอนโดที่มันติดหลังคอยล์ร้อนน่ะติดชิด
อืม
ครับ
ผมจะถอดบอร์ดถอดออกถอดออกยังไงได้บ้าง
ผมถามอาจารย์ให้นะคำนึง
อืม
คือเปิดแค่แค่เปิดฝาหลังก็ลำบากแล้วอ่ะ
เปิดฝาหลังไม่ได้ส่วนมาก
แล้วจะถอด งานคอนโดพวกเนี้ย
ครับ
หลังชนฝาหลังชนเพดาน
หลังชนเพดาน
ไม่ได้
แค่เปิดฝานี่ออกได้อะทำไงจะถอดบล็อก
มันไม่อยู่อ่ะตอนนี้มันจะสั่น
ดีไซน์ใหม่ได้ไหมแบบแบบคือถอดน็อตตัวสองตัวปลดแจ็คบางแจ็คสไลด์ออกมาทางด้านหน้าอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยครับ
จะจะเจอกันหลายที่อะเดี๋ยวนี้คอนโด
อ่าให้ carrier เป็นลิ้นชัก
ได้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 
ใช่อย่างอ่าอย่างผมพูดตรงๆอย่าง
ไปได้ในนั้นนะครับ
ใช่เพราะหลายหลายยี่ห้อนี้มันติดเนี่ยเขาจะเหลือข้างบนประมาณสอง
อ่าใช่ใช่ผมว่าเนี่ยมาว่าก็
สองเซนน่ะหรือนิ้วนึงอ่ะ
คือคือช่างจะติดตั้งเพื่อให้ถอดตัว
แค่ฝาได้ใช่
cover ตัวนี้ได้แต่ที่พอถอดได้ไอ้ตัวเนี้ยบางที
ใช่ใช่
ไปไม่ถูกแล้วครับ
อ่าไม่มีปัญหา
ต้องยกขึ้น
ล่าล่าสุดที่ผมก็เจอนะจะเป็น
แล้วซัมซุงเยอะซะด้วยนะคอนโด
ครับ
แล้วเครื่องเดียวไม่แหละสองสองสามเครื่องชั้นกัน
นะมีซ้อนสองซ้อนสามอะไรเงี้ยหนักเลยครับ
เออ ไม่มีปัญหา
ไอ้ตัวล่างๆเนี่ยตัวบนสุดมันจะยาก
ก็ก็แนะนำได้แนะนำในคอมเมนต์ใน
เผื่อออกสองที่นะออกได้
โตชิบ้าไคเรียเขาแก้มาแล้ว
ออกด้านหน้าได้แล้วก็ออกด้านข้างได้
ครับต้องต้องซื้อตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่ง
ถ้าตัวนอกนี่ก็มีพอมถ้าตัวในก็เป็น
ใช่
ก็ยิง option code ตัวใน
ใช่ใช่ใช่
ท่านโค้ดให้นะ อ๋อตอนนี้มีอ่า
มี option code ให้ด้วย
อ่าอยู่ทำโค้ดให้เลยนะครับที่ตัวเครื่องเลย
อืมมันยัง ยกเลิกไม่ได้เพราะว่าคือ
คอยเย็น
บอร์ดรุ่นเนี้ย มันสามารถไปใช้กับ รุ่นอื่นได้ ทีนี้เขาก็เลยไม่ไม่เอาบอร์ดก็เลยว่ามาเปลี่ยนแค่
มี
option code ในการกิน
option code แค่ที่คอยเย็น
แล้วเราส่งตัวไม่เหรอ
ก็ยิงแต่ว่าบอร์ดมันก็ใช้ด้วยกันได้เก้าพัน เก้าพันหนึ่งสามมันใช้ด้วยกัน
สั่ง
แปดหนึ่งสี่มันใช้ด้วยกัน
บอร์ดซัมซุงว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนอก
มันก็ยิงว่ายิงไว้ option code ก็คือเปลี่ยนรอบพัดลม การทำงานของรอบพัดลม เท่านั้นเหมือนกันหมด
เปลี่ยนเลยนะ
แต่ว่าบางทีบางบางเวอร์ชันมันมันใช้ไม่ได้
เปลี่ยนในตัวลมมันเฉยๆโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่
เปลี่ยนแยกเปลี่ยน
ในตัวสิบแปดอี
ดี
option นี้
ผมบอกหกร้อยบาท
ได้ รอบพัดลมก็
ที่ของพี่เมื่อกี้ลองด้วยที่มัน
นี้
เพราะมอเตอร์ตัวเดียวกัน
แปดขาหรืออะไรอ่ะ
ใช่อ๋อ
นั่นเอง
คอมก็
เอออ่านั่นเอง
เท่ากัน
คอมคนละตัว
อ่าตอนนี้คนมุงเยอะ อ๋อมาทีเรือวะ <laughs> อ๋อแกะด้านข้างนะครับ
อ่า อ่า
เดี๋ยวดูคอยด้านใน
ตอนจริง ตอนจริงมันจะมีเมือก เอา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 นี่หน่อย อันนั้นไม่เป็นไรพี่อันนี้เราแค่เกี่ยวปกติเลยพี่ปกติเลย เดี๋ยวนี้พี่ นี่ฝั่งนี้ลูกคอย นู่นอยู่ฝั่งนี้ อ่ะเดี๋ยวถอดถอดออกให้เลยนะไป
ไม่ได้ล้างนานแล้วเนี่ย
อ่ะ
อันนี้เป็นคิดคิดคิดเอาโอเคประกอบครับเขียนแล้ว แล้ว
นี่ตอนจริงอ่ะพี่มันต้องลงตรงเพราะว่ามันจะเป็นเมือก เพราะว่าน้ำมันลงมาตรงนี้
อ๋อครับ
อันนี้มันจะเป็นเมือกหมดเลย ถ้าตอนจริงอ่ะ
เอาออกตรงนี้ออกก่อนได้ไหมน้ำออก
มันต้องถอดแผงข้างในออก
จริงๆถอดเดนนี้ก่อนถอดถอดตรงนี้ก่อน
โอ้ยมันจะไปเอาเสืออยู่ มาทันเลย
น้ำออกก่อนพี่แล้วก็ค่อยถอดตรงนี้
มาทันเลยอ่ะ
แล้วก็ ถ้าเราจะถอดตรงนี้ไปล้างมันจะมีน็อตเก้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตัวนี้แล้วก็ดึงเอาเอาตัวเนี้ย
ไปล้าง
ไปล้างได้เลย
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ถอด ผมก็ไม่ถอด ผมก็ฉีดเองเลย แล้วก็
มอเตอร์สวิง
นี่เนี่ย
ก็ไม่ต้องถอดโอ้ยเดี๋ยว
จริงๆอ่ะเราถอดอันนี้ไปล้างดีกว่าพี่
ถอดดีกว่าเนาะ
ใช่พี่ถอดอันนี้ไปล้าง
ไม่งั้นเนี่ยเครื่องอยู่นี่ไง
อันนี้เราแค่ลมเป่าเช็ดเอาได้
ขอดูมอเตอร์หน่อยครับ กี่ตัวเอ่ยอ๋อสามตัว
ตัวครับ
แล้วตัวรับรีโมทอยู่
ครับ
แต่อันนี้ถอดได้
ที่รับ
อ๋อดี
ได้ครับถอดได้หมด
สองโวลต์
ดี ซี สิบสอง พี่ลองถอดนี้ไหม
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลยพี่จะได้เห็น
เก้าตัว
เก้าตัวพี่
เมื่อกี้แปด
เก้าเก้าพี่อ๋อไอ้นู้นแปด
เมื่อกี้แปดอันนี้เก้าเป็นโอ้โห
แต่เนี้ยน็อตมันจะไม่เหมือนกันนะพี่
คนละสามคนละสามแบ่งกันแบ่งกันคนละสามถอดได้จะส่องไฟให้ใช่ผมถอด
กี่ตัวอ๋อถอดตรงนี้
เดี๋ยวผมจะประกอบใบพัดขึ้นก่อนเดี๋ยวนะ มาไปทำมันจะได้ไม่เกะกะเอามาพี่
พัด
มันไม่งั้นมันจะเกะกะประกอบเลยนะประกอบเลยตัวนี้ประกอบเลย
อ่ะน็อตน็อตอยู่ผม
มาน็อตมาน็อตมา
น็อตเยอะคลังก็แพงอะเนาะ
คิดตามราคาน็อต
ครับ
ตามน็อต
ครับพี่เราแกะนี่ออก
กดไหนฮะอ๋อกดนี่นะครับ อ๋อกดสลักนี่นะครับ
นี่ครับพี่อันนี้ก็อันนี้ไปล้าง
อ๋อล้างล้างน้ำนะครับตัวนี้ล้างน้
อันนี้เราก็เช็ดเอาได้
โฟมตัวนี้ช่วยกันมันเด้นใช่ไหม
ใช่ครับ โอเค
ประกอบแล้ว
ไอ้ตรงนี้ฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหม
อันไหนพี่
ำมันบังคับนี่
อันนี้
มันบังคับอยู่แล้วพี่
ราง
บังคับบังคับครับ
รางบังคับ
นี่ครับบังคับหมดเลย อันนี้ก็บังคับ
จุด
เอาโอเคครับเมื่อกี้เขาไม่ได้ใช้บล็อก
มือครับมือ
เปิดเลยครับเปิดได้เลย
มีมีข้างใน
มีอยู่
มีโฟมครับ
ข้างล่างข้างล่าง
ตัวนี้มันเป็นพลาสติกไงถ้าเป็นบางรูปมันของยึดอันนี้มันน่าจะเป็นโฟม เป็นเป็นเป็นโฟม
โฟมโฟม
อ่า เวลาเราฉีดนี่
มอเตอร์เด่นนะ
ทุกคนยึดเป็นเรียบร้อย ใช่
ครบไหมพี่
พี่รถมา
แล้วน็อตมันเหมือนมันแตกต่างกันตรงไหนครับ
ตัวเล็ก
เล็กเล็กกับใหญ่อ๋อ
เล็กกับใหญ่พี่
โอเค
อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนั้นอ่ะ
นึงตัวนึง หายหมด
ของเขาหมดแล้วนะเขาถอดอยู่ตรงนี้
อ่า
ตอนนี้ใครถอด นี่ใครถอด
มีอยู่สามคนอยู่แล้วคุยกันเอง
เออใครถอด
เข้าข้างในเข้าที่สาย
เข้าข้างในครับเข้าข้างใน
หักกันหมดแล้ว
หมุนหมุนหมุนขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนั้นตรงนั้น เออ
จับจับหัวดังที่หัวดังแล้วก็ใส่
ใช่ครับ อ้าวล็อกเลยพี่
หาน็อตก่อนหาน็อตก่อน
เอาเลย
แปดตัวพี่แปดตัว
ผมว่าเหลือเจ็ดดู
เอ้า หยิบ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 
แค่น็อตมันแปดใช่ไหมพี่
เจ็ดเหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
เหลือเจ็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือเจ็ดจริง
โอเค เรา
ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้เหรอครับชีวิตจริงเป็นอย่างนี้
ไม่แล้วทีนี้เรา
เหลือเวลากลับบ้านเลยเราจบ
สองคนครับคนเดียวไม่ได้ตัวไหนตัวขัดตัว
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
ดันขึ้นไม่มีตัวล็อกเนาะ ผ่านยึดนะครับ
หกนั่นเลยหก
ครับได้เลยครับ ขอช่างแมวจะไปก๊อปอีกแล้ว
ปาจะดูไอ้เบอร์ซี
อ่านั่นแหละบอกแล้ว
หมุนบนฝั่งนี้หน่อยครับ เดี๋ยวรู้เบอร์อะไรไงเผื่อมันช็อตมาเราจะได้รู้กัน
อ่าแล้วก็ ลงไปเลย YouTube
S P R อะไร S P R W หก ศูนย์หกสาม
ต้องเอาชัดกว่านี้ไหม
อ๋อชัดแล้วครับ
จะได้เอาออกให้
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นพอแล้วโอเค ครับตัวเดียวนั่นแหละที่ต้องการ
เราเราช่วยกันเราช่วยกัน
อ่า
เราก็เห็นเจอตั้งแต่
อ่า เดี๋ยวเวลาช็อตมาหาไม่ได้นะ
เนี่ยเอาไปนะมีมีมีน็อตอีก
มีมีเตอร์ ไหนตัวไหนตัวนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดันไปดังแกรกนะ
อย่าเชื่อผมนะผมตาไม่ดี ปล่อยแล้วล่วงนะ
เดินเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดครับอ่านั่นแหละ
มันไม่กัดแต่มันกัดผู้ใหญ่ เอาผู้ใหญ่เดินไปเลย
อันนี้ใส่ซ็อกเก็ต
เอาใส่เลยครับ
เออสี่สายปรับ
โอ้โหผมมองไม่เห็นหรอกนะ
ซ็อกเก็ตบังคับอยู่แล้ว
อ่า
ใส่ไปเลยครับไม่ช็อตนะครับแอร์ไม่ได้เปิด
มองไม่ค่อยเห็น
อ่าส่องไฟ
เดี๋ยวผมใส่ให้
โอเค ตัวไอ้
ไฟมีปัญหาอย่างเปี้ยขนาดนี้โดดเด้งเลย
สะดุ้งสะดุ้งพี่ต้องใส่นี่ก่อน อ้าว อะไรเหลือ
ฮะ
สายไฟต้องเดินตามนี้เด็ดเลย
ฮะ
ต้องมีสองบรรทัด
แจกไป
พังยังพังยัง
ผมว่าอยู่
พี่รื้อพังหรือยัง ถ้ารื้อพังจะได้บอก
กำลังหาวิธีอยู่
งงงงง
ต้อง
ไม่
ขอบฝาก่อน
ครับ
นี่เป็นมอเตอร์หอยโข่ง
อ๋อ
ตกลงถอดล้างเป็นยังจะได้สอนแจ็คด้วย
ใช่เหรอ
อันนี้คือตัวนี้จะอยู่
ตัวนี้
มอเตอร์
ครอบตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ
แล้วก็ครอบมอเตอร์ไง เออ
อ๋อต้องลงล็อกมอเตอร์
ไม่แล้วตัวนี้ ถ้าฝากมันต้องวิ่งมาหาตรงแผงนั้น
เดี๋ยวนะ
ตรงไหนที่ฝากสายไฟ
นี่ไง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 
อยู่นี่ไงอยู่อย่างนี้เหรออ่าอย่างอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่
เพจ
ตรงนี้มันมันมันครอบตรงนี้ไงตรงนี้มัน
บางอ้อก็ไม่ไกลนะคอนนายก
ใช่ไหมเนี่ยนี่ถูกต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวสายไฟผมเลย
ไอ้ชุดนั้นมันอยู่
ตัวนี้มันตัวนี้มันตัวนี้มันต้องใส่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ชุดนั้นมันอยู่ข้างในแล้วล่ะ
ตัวนี้เราใส่ถูกแล้วนี่
อันนี้อยู่ข้างใน
เออตัวนี้เราใส่ถูกแล้ว
อันนี้ถูกแล้วพี่
เอานี้ใส่ก่อน
ตอนนี้เสียบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่รู้แล้วเราต้องถ่ายรูปไว้นะ
จำง่ายการเขียนก็ถ่ายรูปเลยนะครับ
ออกต้องงัดออกนะครับ
เดี๋ยวมันเข้าอย่างนี้เข้ากลางนี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปนู้นรอเรา
งัดนี่นะ
ยังไม่ได้พักเลยครับ
เดี๋ยวพัก ต่อกันครับต่อกัน
ขาขาเที่ยงอยู่ครับ
น็อตที่ผมให้พี่ไปอ่ะ
อันนี้ครับ
สวิตช์อยู่นี่นะ
นั่นไง จะบอกว่าจอหาน็อตหายนะ
อันนี้มัน
มันจะมีมันจะมีสองตัวนะ ตัวล่างอ่ะมีสองตัวนะ
มี
นี่
มีที่ฝาตัวนี้อีกป่ะครับตัว
ใช่ใช่ใช่มันต้องมีฝาอีกอันนึง
นี่ตะแกรงอยู่นี่ตะแกรงอยู่นี่ฝาก่อนเอาเสียบเสียบ
ฝาเสียบสายกันมา
เสียบเลย
ใส่มอเตอร์
ถ้าทำอย่างนี้ลืมใส่สายเมนเนี่ย
ขึ้นขึ้นตรงนี้ที่เดียวเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ทีนี้ดูสายเมนจะออกตรงไหนอะเมนเข้ามา
มันขึ้นบนขึ้นบน
ไม่แล้วครับต้องออกคนตรงไหนอะ รูนี้เหรอ
นี่ไง
มีรูเหรอครับ
ใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
เข้าทางเดียวกันนี่เหรอ
ผมว่าเข้าทางนี้แหละดูทรงแล้ว
เออเมนก็มาด้วยกันเนี่ย
มาทางนี้แล้ว
มันก็มาด้วยกันเนี่ย
ไอ้โน่
เปิ้ลสี่ลูก ต่อเสร็จแล้วยังไงนะ
ที่เดียวอ่ะ เข้าที่เดียวฝั่งนู้น
ไม่ตรง
รูนี้มันใหญ่กว่าใครตัว
ใช่ใช่เพราะข้างบนไม่มีแล้ว
ได้ไหมพี่เราใส่
ใส่ไม่ตรง
มันเอียงนิดนึง
ไม่เป็นไรพี่เขาบอกว่าสายตาดีอยู่เขายังไม่ยอมรับ
เฮ้ย
เอาแล้วเอา
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ของมันเหรอ
อ่ะ
แล้วก็ครอบฝา
มันมันล็อกไหมมันปล็อกไหม
นี่มีล็อก
มันไม่ปล็อกไหม
มันต้องมีล็อก
มันต้องปล็อกด้วยไง
เป๊ะนะครับ
ใช่ไหม อ่ามันมีมีน็อตตัวหนึ่ง
ครับนี่น็อต ไอ้ไม่ใช่น็อตมัน
น็อตมันเล็กไว้เปล่า
เป็นเป็นเกลียวละเอียดป่ะครับ ใช่ครับ
ไอตัวนี้ที่มันขึ้นข้างบนหรือเปล่า ไอ้น็อตตัวเนี้ย ไอ้น็อตตัวนี้จริง จริงๆน็อตตัวนี้มันใส่ข้างใน
อืม
เออได้
สแกนหน้าจอได้ค่ะมันเขียน